อยากให้ดูเคสนี้จริงๆครับ เคสนี้เป็นเคสที่ผมละยอมใจลูกค้าจริงๆเลย ลูกค้ารายเนี้ยใช้รถป้ายทะเบียนภูเก็ต แต่เดินทางมาจากกระบี่เพื่อมาพ่นกันสนิมที่สุราษฎร์ธานี สังเกตช่วงล่างนะครับ พอล้างออกมาแล้วสนิมแทบจะไม่มีเลย มีสนิมที่รอยต่อนิดๆหน่อยๆ ตอนที่ล้างช่วงล่างก็ถามน้องเขาว่าช่วงล่างรถลูกค้าตอนที่มาเป็นไงบ้าง เขาบอกช่วงล่างใสมาก แทบจะไม่มีคราบโคลนคราบอะไรเลย ลูกค้าน่าจะดูแลอยู่เป็นประจำ น้อยคนมากนะครับที่จะดูแลได้ดีขนาดนี้ ก็เลยทำให้ช่วงล่างมันก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่ แต่ด้วยความรักรถครับ ลูกค้าก็มาให้เราดูแลเพื่อป้องกันสนิมอีกครั้งหนึ่ง เพราะเขาบอกว่ารถคันนี้เขารักแล้วก็ต้องการใช้งานไปนานๆ ก็เลยดูแลไว้ก่อนจะดีกว่า เราก็จัดเต็มครับพ่นกันทุกซอกทุกมุม เอาให้สมกับความตั้งใจของลูกค้าเลย สุดท้ายก็ต้องบอกอีกครั้งครับ ยอมใจลูกค้าจริงๆครับ ดูแลรถดีมาก